กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกันเช่นเคยครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับ มีพระเครื่องมาแบ่งปันครับพี่หลากหลายรายการนะครับฝากช่องทางการติดต่อครับ 0620890157 ครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจรายการใดติดต่อสอบถามได้เลยนะครับนะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไป เผื่อ EP นั้นครับมีวัตถุมงคลที่พี่อาจจะเช่าหาอยู่เนาะครับเนาะ วันนี้ครับพี่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับพี่นะครับรายการแรกครับพี่ รายการที่หนึ่งครับ รายการที่หนึ่งเป็นพระสมเด็จครับพี่องค์นี้ครับพิมพ์ ใหญ่วัดระฆังนะพี่นะเนื้อหาสวยเลยครับพี่องค์นี้ครับ องค์นี้พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับพี่นะเนื้อหาสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ออกโซนน้ำมันตั้งอิ๋วนะครับนะ โอ้โหครับพี่ องค์นี้มีรอยลานแตกลายงาครับ นะครับนะหมายเลขหนึ่งครับพี่หมายเลขหนึ่งครับ ราคาเบาๆแบ่งปันกันนะครับพี่นะราคาเบาๆแบ่งปันกันครับพี่ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะพี่นะ ต่อไปครับพี่หมายเลขสองครับ หมายเลขสองครับเป็นพระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมกุเจดีย์เล็กพิมพ์เส้นได้ครับพี่องค์นี้เนื้อหาแห้งมวลสารดีครับพี่ องค์นี้เนื้อหาแห้งมวลสารดีนะครับนะเป็นพิมพ์เส้นได้ครับ กุเจดีย์เล็กบางขุนพรหมครับพี่โอ้โหสวยเลยครับพี่องค์นี้ครับ มีคราบกุครับพี่องค์นี้ สมเด็จพิมพ์เส้นได้นะพี่นะหมายเลขสองครับ ต่อไปครับพี่ต่อไปหมายเลขสามครับ หมายเลขสามครับ เป็นพระสมเด็จ นะครับวัดระฆังองค์นี้พิมพ์พระประธานนะครับพี่นะ นี่องค์นี้มีพิมพ์พระประธานครับพี่มีเส้นขีดใต้ล่างนะครับพี่นะมีฐานหัวสิงห์นี่โอ้โห สวยเนื้อหานึบหนับครับพี่องค์นี้ครับ สวยงามเลยครับพี่องค์นี้นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธานครับพี่องค์นี้ เนื้อหาเลือข้ามด้านหลังเป็นร่องกระดานเลยนะพี่นะราคาเบาๆแบ่งปันกันนะพี่500 บาทนะพี่นะทุกรายการครับพี่หมายเลขสามครับในยามเย็นๆครับพี่ ต่อไปครับพี่ หมายเลขสี่ครับพี่นี่อันนี้มีลูกค้าส่งมาให้นะพี่นะนี่ในซองนะพี่ หมายเลขสี่ครับพี่ หมายเลขสี่ครับเป็นพระสมเด็จ นะครับ องค์นี้เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะพี่นะพิมพ์เส้นได้ครับพี่โอ้โหองค์นี้เนื้อคาบกุเก่ากึกเลยพี่ นะครับนะโอ้โหนี่คาบกุเก่ากึกครับ พระสมเด็จครับนี่หมายเลข4ครับพี่กุบางขุนพรหม กุเจดีย์เล็กครับพี่คาบกุเก่าๆครับ เนื้อหาสวยเดิมนะครับพี่นะเนื้อหาสวยเดิมเก่าแห้งครับพี่อ่ะมันๆนะครับพี่นะ สวยจับใจเลยพี่นะครับองค์นี้ครับ ต่อไปครับพี่ต่อไปหมายเลข5ครับพี่ หมายเลข5เป็นพระนะครับเนื้อผงนะพี่นะลงรักแปะทองเก่าครับพี่ เป็นปางไสยญาตินะพี่นะเป็นปางนอนนั่นเองนะพี่ นี่ครับพี่เป็นเนื้อผงลงรักแปะทองเก่าครับ โอ้โหดูเนื้อหาครับพี่ นะครับนี่ดู นะครับรักแห้งๆนะพี่นะรักแห้งๆครับพี่เป็นพระนอนนี่เลี่ยมกันน้ำพร้อมเลยพี่ นะครับ ปางไสยญาตินะพี่นะโอ้โหเนื้อรักแห้งๆเก่าๆเลยครับทอง นะครับนะหมายเลข5ครับพี่ ต่อไปครับพี่ต่อไปหมายเลข6ครับ นะครับต่อไปหมายเลข6นี่ครับพี่หมายเลข6ครับพระสมเด็จ นะครับวัดระฆังองค์นี้พิมพ์ใหญ่นะพี่นะ เนื้อหามันหนึบหนับเลยครับพี่องค์นี้ โอ้โหนี่นะครับนะสวยเลยครับพี่องค์นี้ นะครับเนื้อหาหนึบหนับครับพี่เป็นนะครับพิมพ์ทรงพิมพ์ใหญ่นะครับนะองค์นี้พิมพ์ทรงพิมพ์ใหญ่นะครับนะคาบไข่บางๆครับพี่ เนื้อหาหนึบนุ่มสวยๆเลยครับพี่องค์นี้ครับ ชื่นชอบก็ทักโทรมาได้นะพี่นะจำหมายเลขจำ EP ให้ดีครับพี่มาพบกันในช่วงยามเย็นๆครับพี่ช่วงเช้าติดธุระนะพี่นะวันนี้ นะครับนะนะครับมาแบ่งปันกันครับพี่หมายเลข6ครับ ต่อไปครับพี่ต่อไปหมายเลข7ครับ หมายเลข7ครับพี่หมายเลข7เป็นเบี้ยแก้ นะครับนะ หมายเลข7เป็นเบี้ยแก้พี่เลี่ยมเก่าเลย นะครับ นี่ด้านหลังมี นะครับนะมีแปะอะไรไว้ด้วยเนี่ยพี่นะครับน่าจะเป็นพวก มวลสารนะพี่นะ นะครับแล้วมีพระเม็ดนาคปกเล็กนะพี่นะครับเม็ดนาคปกเล็ก1อันนะพี่นะเบี้ยแก้นะครับเลี่ยม3ห่วงสวยเดิมเลยพี่ นะครับเอาไม่แพงนะพี่นะนะครับนี่ปลอดวิ่งวิ่งนะครับนี่นะ ปลอดวิ่งวิ่งนะครับนะมี นี่นะครับผิวลุ้งอีก1อันนะพี่นะเป็นพระนาคปกนะพี่นะเนี่ยแล้วก็มีเหมือนหมากนะพี่นะ นะครับหมายเลข7ครับพี่ สวยเดิมอ่ะนะครับพี่นะสวยเดิมครับต่อไปหมายเลข8ครับ หมายเลข8ครับเป็นพระสมเด็จ นะครับนะองค์นี้พระสมเด็จน่าจะเป็นพิมพ์สังกตินะพี่นะ นะครับโอ้โหเนื้อหาครับพี่ องค์นี้เป็นสมเด็จนะครับพิมพ์สังกติโอ้โหเนื้อหาเก่ามากครับพี่องค์นี้ครับ โอ้โหครับพี่องค์นี้เหมือนมีคราบกุนะครับนะเหมือนมีคราบกุครับพี่ โอ้โหเนื้อหานึบหนับเลยครับพี่องค์นี้ครับพิมพ์สังกติสวยจัดเลยพี่องค์นี้ นะครับ เนื้อหาสุดยอดเลยพี่ข้างแน่นๆหลังแน่นๆครับพี่ โอ้โหองค์นี้ นะครับนะ หมายเลข8ครับพี่ ฝากติดตามรับชมรับฟังกันนะพี่นะกดไลค์กดแชร์กันต่อไปหมายเลข9ครับ หมายเลข9เป็นพระสมเด็จวัดระฆัง องค์นี้พิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนื้อหาออกแกร่งแก่ปูนเปลือกหอยครับพี่ นะครับ เนื้อหาออกแกร่งมีคราบดำๆดำๆติดนะครับนะ โอ้โหนะครับนะวันนี้มาในการช่วงยามเย็นๆบ่ายๆครับพี่ ว่างเว้นจากภารกิจก็เข้ามารับชมกันครับพี่วันนี้ครับ เนื้อหาออกแก่งครับพี่พระสมเด็จนะครับรายการนี้ครับพี่ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับพี่หมายเลข9ครับ ต่อไปหมายเลข10ครับพี่ หมายเลข10ครับหมายเลข10เป็นพระนี่พี่ นะครับ เป็นพระ สมเด็จนะครับนี่บางขุนพรหมนะพี่นะ องค์นี้พิมพ์ทรงเจดีครับพี่นานๆก็จะผ่านมือนะครับนะพิมพ์ทรงเจดีครับหลังร่องเป็นร่องอย่างนี้เลยพี่ นะครับเนื้อเก่าแห้งๆครับพี่ นะครับ ฐานเขาจะเป็นฐานหมอนนะครับนะฐานหมอนนะครับนี่ องค์นี้พิมพ์ทรงเจดีสวยครับ โอ้โหนะครับนะพิมพ์ทรงเจดีครับองค์นี้สวยเก่าแห้งเลยพี่ นะครับบางขุนพรหมนะครับกุเจดีเล็กครับพี่พิมพ์ทรงเจดีครับหมายเลข10สวยเดิมนะครับพี่นะสวยเดิมครับ ต่อไปหมายเลข11ครับ หมายเลข11เป็นพระสมเด็จ องค์นี้พิมพ์เศียรบาทนะพี่นะ ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ทรงเศียรบาท นี่ครับโอ้โห เนื้อหาเก่าครับพี่ถึงยุคครับพี่เนื้อหาแบบนี้ครับ เนื้อหาสวยเก่าเลยครับพี่นี่ครับด้านหลังครับแน่นๆข้างแน่นๆนะครับพี่นะ หมายเลข11ครับพี่พิมพ์เศียรบาทนะครับนะเก่ากึกเลยพี่นะครับนี่ได้มานะพี่นะ หมายเลข11ครับ ต่อไปครับพี่หมายเลข12 หมายเลข12พระสมเด็จ นะครับ พิมพ์ทรงฐานแซม อกเป็นร่องเลยพี่ตรงนี้ครับ พิมพ์ทรงฐานแซมนะพี่นะสวยสมบูรณ์เลยครับพี่ องค์นี้กุบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซมสวยสภาพสวยเดิมครับ คาบกุครับพี่องค์นี้ หมายเลข12ครับ ต่อไปหมายเลข13ครับ หมายเลข13พระสมเด็จนางพญาเนื้อดินพิษณุโลก เนื้อออกสีโทนช็อกโกแลตครับพี่มีคราบเก่าๆนะครับนี่พิมพ์ทรงเทวดานะพี่นะ ครับพิมพ์ทรงเทวดาเนื้อหาเก่าๆครับพี่ สมเด็จนางพญาพิษณุโลกครับ หมายเลข13ครับพี่นางพญาพิษณุโลกโทนเนื้อ สีช็อกโกแลตนะพี่นะ คราบเก่าเดิมครับพี่โอ้โหนะครับสวยๆพี่หมายเลข13ต่อไปหมายเลข14ครับ หมายเลข14พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ เดิมสวยเนื้อหานุ่มหนับ โอ้โหพี่องค์นี้ครับ เนื้อหาหนึบหนับครับนี่ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับโอ้โหสวยๆครับพี่องค์นี้ครับนี่สีเข้มๆนะครับนี่ด้านข้างครับพี่ เนื้อหามวลสารครับ แบ่งปันกันให้ครับพี่นี่ราคาเบาๆนะครับพี่นะพิมพ์ทรงสวยเลยพี่หมายเลข14ครับ ต่อไปหมายเลข15ครับ หมายเลข15พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์พระประธานนะครับ นี่ครับพี่มีเส้นรองนั่งครับพี่เนื้อหานึบหนับครับ เนื้อหาเก่าเดิม รายการนี้พิมพ์ส่งพระประธานนะครับนะหมายเลข15ครับ เนื้อหาสวยเก่า พิมพ์ทรงดีครับพี่ พิมพ์ทรงพระประธานหมายเลข15ครับ หมายเลข16พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่เนื้อเก่าๆครับพี่แบบนี้เขาเรียกเนื้อเน่านะพี่นะ โอ้โหครับพี่มวลสารครับนี่องค์นี้ครับเนื้อเน่าจัดเลยครับพี่ เนื้อหาสวยๆครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับพี่เนื้อเน่าจัดเลยพี่องค์นี้ครับหมายเลข16ต่อไปครับพี่หมายเลข17ครับ หมายเลข17สมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์พระประธานครับพี่องค์นี้ นะครับนะองค์นี้ครับนี่มีเส้นรองนั่งนะครับ โอ้เนื้อหาเก่าสวยครับพี่ เนื้อหาแห้งเก่าคาบกุครับนี่ พิมพ์ทรงพระประธานหมายเลข17ครับ หมายเลข18พระสมเด็จหล่อ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลนะครับเนื้อหาโลหะเลยพี่โอ้โห นี่พิมพ์ลึกนะพี่นะมีพิมพ์ลึกกับพิมพ์ตื้นนะครับนี่พิมพ์ลึกนี่พี่รองรอยตะไบครับ สมเด็จหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรีครับพี่ โอ้โหนี่นะครับหล่อนะครับสมเด็จหล่อนะพี่นะเขาเรียกสมเด็จหล่อ เนื้อหาเก่าๆเลยพี่นะครับสภาพนี้เขาเรียกว่าหิ้งนะพี่นะ สภาพนี้เขาเรียกว่าหิ้งแทบไม่ผ่านการใช้เลยครับพี่ดูร่องรอยฝุ่นนะครับ นะครับหมายเลข18ครับ หมายเลข19ครับ หมายเลข19พระสมเด็จ กุเจดีย์เล็กบางขุนพรหม พิมพ์ทรงเจดีย์ครับพี่ ขอประทานอภัยนะครับพี่นะ พิมพ์ทรงเจดีย์องค์นี้ครับพี่สวย นะครับเนื้อหา คาบกุต่างๆครับพี่นี่ สมเด็จบางขุนพรหม ครับพิมพ์ทรงเจดีครับพี่สวยเดิมครับพี่หมายเลข19ครับ หมายเลข20พระเนื้อดินแปดเหลี่ยม พิมพ์ทรงไก่ หลวงพ่อปานนะพี่นะ โอ้โหพี่เนื้อแดงแดงนะครับพี่ อันนี้เป็นไก่นะพี่นะไก่สามเส้นนะพี่หางสามเส้นเลยนะพี่นะ โอ้โหเนื้อดินละเอียด ตัวอักขระยันต์เป็นแท่งครับพี่ มีพร้อมเลี่ยมเลยพี่ หมายเลข20ครับ หมายเลข21เดี๋ยวนะพี่นะ เอาอะไรดีพี่นะครับหมายเลข21น้องไม่รู้จะเสิร์ฟอะไรดีนะพี่นะหมายเลข21ครับพี่ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ปี17เหรียญเสือเพ่นหลังยันตะก้อครับพี่ อาจารย์ตีใหญ่ในตำนานครับ สวยเดิมเส้นสายอักขระยันต์นะพี่ นี่ครับเส้นแตกบริเวณใบหูนะพี่นะ โอ้โหองค์นี้ครับพี่หมายเลข21ครับ หมายเลข22หมายเลข22เหรียญหลวงพ่อคง สุวรรณโน งานทำบุญครบรอบ106ปีนะครับวัดชำป่างามฉะเชิงเทราปี2483นะพี่นะ เม็ดตาเด้งๆเลยพี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อคงนะครับสุวรรณโนนะพี่นะ การฉายาผิดกราบขอประทานอภัยนะพี่นะเหรียญทำบุญครบ106ปีครับพี่2486เนื้อสวยจัดเลยนะพี่นะโอ้โหดูนี่เส้นสายคมๆครับพี่ หมายเลข เดี๋ยวนะพี่นะ22ครับพี่ หมายเลข23พระเนื้อผงคุกลักแปะทองเก่า ไม่ทราบสำนักครับพี่องค์นี้ครับเก่ามากครับพี่โอ้โห พระปิตาไม่ทราบสำนักแปะทองเก่านะครับเนื้อผงคุกลักพี่ นะครับทองแห้งมากนะพี่นะ หมายเลข23พี่ หมายเลข24พ่อท่านนุ้ยอายุ38ปีนะครับ เหรียญ2479หน้าตรงครึ่งองค์สวยเดิมกะไหลแห้งๆพี่ ดูเส้นแตกตรงบริเวณพอพานอยู่ เหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยนะครับ เหรียญดีพิธีดังนะพี่นะเป็นเหรียญนะครับแดนใต้นะพี่นะหลวงพ่อท่านนุ้ยครับพี่นะครับเหรียญข้างกระบอกห่วงเชื่อมเก่าโบราณนะพี่ เส้นสายอักขระยันต์คมครับพี่หมายเลข24นะพี่นะ23ครับพี่ขอประทานอภัยครับพี่หมายเลข23ครับ จะ24ถูกแล้วพี่นะครับนี่มีพระปิดตาองค์24หมายเลข25เหรียญกลมเม็ดไข่ปลา หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกประจวบคีรีขันธ์ผิวไฟปี36ครับพี่ สวยเดิมเส้นสายคมคม หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกปี36ครับพี่เม็ดข้างเม็ดไข่ปลากลมดิกนะพี่ หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกนะพี่นะ ประหลัดขิกหลวงพ่อยิดนี่นะครับนะต้นตำรับครับพี่โอ้โหนี่ดูสวยเดิมครับพี่ หมายเลข25ครับ อีกหนึ่งรายการแล้วกันพี่อ่ะรายการสุดท้ายพี่นะครับนะรายการสุดท้ายครับเป็นพระปิตาสามเกอไม่ทราบสำนักเนื้อหาสำริดเก่าเดิมนะครับพี่ เนื้อหาสำริดเก่า เนื้อดินไทยเดิมครับพี่นี่ดูเนื้อหาสำริดดิโอ้โห ปิดตาสามเกอ สวยแบบโบราณโบราณนะพี่นะนะครับนะสวยแบบโบราณโบราณนะครับหมายเลข26ครับพี่ เก่านะพี่นะไม่ทราบสำนักครับพี่อ่ะลองดูครับพี่26รายการนะครับฝากช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งครั้งครับพี่0620890157ครับ LINE ID เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนะครับนะสนใจรายการไหนติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับพี่นะครับวันนี้26รายการนะพี่นะชื่นชอบรายการใดก็ติดต่อโทรหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยครับพี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะเพื่อไม่พลาด EP ต่อไปครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับสวัสดีครับ